ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอันดับแรกเลยครับ วันนี้จะมาดูวิดีโอ Bendy and Ink Machine กันนะซึ่ง ก็นะ ก็เห็นนะฮะคล้ายๆมิกกี้เมาส์เลยเอ้าตัวละครเราเล่นเป็นผู้หญิงเหรอ แล้วผมนึกว่าผู้ชายนะตอนเราเล่น Bendy and Ink Machine ซึ่ง ถ้าเกิดผมเอ่อดาวน์โหลดได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ยังนะครับ แค่ผมพามาดู trailer เฉยๆนะ แล้วก็นี่ครับโบลิสนั้นไม่แน่ใจว่าใช่มาได้เออดิสนีย์แลนด์หรืออะไรไหมนะครับโอเคก็ นะก็ในเกมก็จะเหมือนแบบนี้นะครับ ก็ตัวหลักของเราก็จะเป็นเบนดี้เลยนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนเลยครับว่ามันเป็นเกมสยองขวัญนะฮะ แต่เริ่มเริ่มเออ chapter หนึ่งนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เจอตกใจเบนดี้นิดนึง ก็จะเป็นตามเกมนี้เลยครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเราเล่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่ ผมไม่แน่ใจนะแต่ดูนี้มันเป็นผู้หญิงเนี่ย ใช่ครับตกลงไปแล้วก็เจอขวาน อ้าวเจอชื่อซาบชีน ซึ่งเบนดี้ทำจากน้ำหมึกนะครับ ใครที่ยังไม่รู้เบนดี้ทำจากน้ำหมึก แล้วก็เพื่อนเขาก็เป็นโบลิสนะ แต่มันไม่ได้ใส่หมวก อันนี้จริงผมก็วาดรูปพวกนี้เป็นนะนี่ครับ เริ่มจะ คือผมอยากรู้นะทำไม <coughs> เฮ้ยอันนี้ไงตอนที่เราเจอขวาน ผมอยากรู้นะทำไมตอนที่ เบนดี้เนี่ยทำไมถึงยิ้มตลอด เออตอนนี้มันก็ไม่ยิ้มเลยดีกว่า แต่มันสามารถ มันสามารถเอาปีศาจพวกนี้ออกมาได้ไม่แน่ใจมันคือปีศาจอะไร แต่รู้สึกว่ามันก็เป็นน้ำหมึกเหมือนกันนี่แหละครับ โอ้โห ทุบ <laughs> ติดขวานนะฟันไม่ได้ ติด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 อ้าวเดี๋ยวฉันเลย เฮ้ย ผมก็ฟังดูไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เอ็กต้าลงทางออกครับ เจอแต่เราก็ สุดแผ่นไม้ล้มลงไปในเอ่อทุ่งข้าวสาลีนะครับ ไม่ใช่แล้ว เบนดี้ก็นะต้องมีเพื่อนเป็นโบลิสอย่างที่ผมบอก แต่ไอ้เบนดี้นั้นจะมีสองร่างนะครับ ซึ่งเป็นตัวอะไรที่เป็นเกมสยองขวัญเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเฟเฟดี้เลย ซึ่ง ผมขอตัดคลิปแบบนึงนะครับ ผมจะเข้าห้องน้ำมาโอเค โอเค โอเค กลับมาแล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะโบลิสมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ ผมไม่แน่ใจนะว่าเนื้อเรื่องมันมีอะไรบ้าง แต่ที่เรารู้ก็คือ ตัวแรกก็คือเบนดี้รู้แค่นี้แหละครับ เต็มหน้า อย่าคุยเอชายูเชชาเฮ้ ผมก็ฟังมาสักพักแล้วผมร้องได้นะ รู้นะพี่ไม่ชื่อยังจากฉันได้ ให้มันลาย ให้ลาฉันลา คุยเอชายูเชชาเฮ้ Are you asleep? You go I kidding me โอเคครับก็ ก็แน่นอนครับว่า อันนี้ทำจากน้ำหมึกใช่ไหมแล้วก็ตัวอื่นทำจากน้ำหมึกบ้างหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ รู้แต่ว่าปีศาจอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นของเบนดี้ก็เป็นได้นะครับ อย่างเช่น ตัวมันมีตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นปีศาจน้ำหมึกซึ่งเชื่อซึ่งมีความเคารพเบนดี้เป็นอย่างมากครับโอเคจบแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เออใช่ครับ ผมห่างหายไปนานกับการเอ่อถ่ายคลิปใช่ไหม เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยแบบมันมักจะเขาเริ่มจะสอบกันแล้ว ผมก็เลยไม่มีเวลาทำนะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ